เพกอย่าเพิ่งกูเปิดตัวคลิปอยู่ คือผมต้องขอโทษอภัยทุกคนด้วยนะฮะที่ตอนนี้ไม่ว่างจะคุยกับทุกคนตอนนี้ ไอ้เพกแม่งจ้องจะเล่นกู เขาจ้องจะเล่นกูเขาจ้องจะเล่นผม โหผมขังมันไปในห้องแล้วนะนี่ห้องอะไรวะทำไมมืดจังเลย ห้องอะไรเนี่ย อ๋อไม่มีอะไร fuck you เพก มันมีเรดาร์ตรวจจับเว้ยเพกอะ มันรู้ทุกที่ที่ผมไปทำไมมันมืดจังวะ โอ้นี่แกมากสุดเลยเนี่ย โอ้ยมองไม่เห็น ไอ้บ้าเอ้ยมองไม่เห็นวัดทำไมไฟดับ โอ้ยเฮียบิลลี่ fuck you ต่อหาพ่อมึงดิ fuck you บิลลี่ปิดประตู มันมาแล้วไอ้บ้าเอ้ย หยุดทำกันแบบนี้เถิด ใครมันโอ๊ยไอ้ใคร ชูพ่อ เสียงอะไรวะ ใครดูดี โอ๊ย fuck you เอ้ยอยู่โซนนี้ยากนี่ผมจะขังไอ้เพกยังไงดีเนี่ยไอ้049มันยากว่ะ ต้องขังไว้ห้องไหนเนี่ย มันออกมาได้อ่ะ เอ้ย fucking เสียงทำไมมืดเต๋อ มืดโอเค ขี้เกียจใส่หน้ากาก อะไรกูดูเนี่ย ตัวดำๆแล้วก็มีคราบอะไรสักอย่างไม่สน กูต้องรีบไปละ บนไล่ เช็ด ไหนมึง ดูเหี้ยอะไรล่ะ ใครมันดุยดุยใส่กูวะ ช่วงนี้อาจจะวิ่งไม่ได้นะ ติดปัญหาเพก เออตัดได้ก็น่าจะดีเนาะ ไม่ค่อยมีอะไรละ ขอดูเพกอ่ะ มันตามไปได้ทุกที่เลยเพก มึงอย่าตามดิกูเริ่มจะรำคาญมึงจริงๆแล้วนะเนี่ย ไอ้เหี้ยเพกด็อกเตอร์ หมอเหี้ยอะไรหมอปลอมเลย โหประตูแบบโคตรตึงเลย นี่ผมกำลังวนไปเนี่ย ถ้าวนนี่จบเลยนะ อะไรเฮ้ย ตัวเฮียอะไรนะ จะบอกนะมันเคยเสียงมิ่งมองที่ผมภาษาระฆังไปอะ เอาแล้วไง กูได้ภาพหลอนละ เฮ้ยมึงจะแพ้ทำเฮียอะไร ปัดถูก ขออภัยที่คนอื่นมองไม่เห็นผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน ผมอยู่ตรงที่มีแดดอะ โทษด้วยนะกันนะ โทษจริงๆจากใจ งั้นเดี๋ยวผมไปเล่นตรงที่ไม่มีแดดแล้วกันทำไมที่ม่วงๆ ไปละเดี๋ยวผมไปเล่นตรงที่ไม่มีแดดก่อนมันจะได้ภาพสว่างขึ้นนะ ตัด โอเคได้ละอยู่ตรงเดิมนี่แหละแต่ผมเข้ามาเล่นในห้องละ โอเคคราวนี้ผมได้เห็นละ ดีเลย <sighs> เหนื่อย วิไกลถอดแหวนเลย วิ่งได้แล้วคราวนี้ ขออภัยนะ วัด Light Containment Zone อ่ะเรากลับ Light Containment Zone กันเลย <laughs> กลับดีไหมไม่ โอ้โหมันคุ้นๆใช่เลยทางนี้ โอ้กูวนกลับมาทางเดิม เรากำลังตรงไปหาเพกใช่ไหมใช่ มา ผมจะลองวัดดวงมันอีกรอบหนึ่ง มองไม่เห็นขอโทษด้วยนะใครที่มองไม่เห็น มายัง เปิดประตูมา เออนั่นแหละ เปิดอ๋อไม่ใช่ทางนี้ เออ พ่อมึงตาย เฮียบิลลี่ สัตว์นรกบิลลี่ เฮ้ยกูยังมันเข้าห้องมาได้ยังไง fuck you เพก ไอ้บ้า นี่ไงนายเทนฟัก มันคือหน่วยอะไรอะบูไบทักฟอร์ด ผมเคยได้ยินอยู่มันคือทหาร หน่วยรบพิเศษปะ ใช่ ไปมาเพิ่มนะ ก่อนที่ผมจะกลายเป็นศพ เฮ้ย ไม่จบจริงๆกับไอ้บิลลี่เนี่ย โอ้ย ไม่จบจริงๆ เอ้ย fuck you เกลียดมึง ถ้าเกิดกูเล่นไม่ไหวกูจะ noclip หนีมึงเลยนะ พูดตรงๆเลยนะ ทำแน่ๆ เพกมันเล่นยาก เล่นกับไอ้นี่ไม่อยากเล่นกับมันเท่าไหร่ ดีเหี้ยเลย ไปไกลๆกู ไปไกลๆซ้อนจีนกู นะ ไปละ นี่ห้องมัน มึงกลับห้องมาเลยนะหมูดำใช้ได้ปะ ได้ด้วย มึงกลับห้องมาเลยนะเพก ถ้าเกิดเราเข้าไปในห้องมันจะมีอะไรปะ อย่าตามลงมานะ ขอไปลองไปดูห้องมันก่อนเผื่อจะมีอะไรน่าสนใจ อะไรอ้าวเฮียไฟดับ ก็ใส่นี่สิ เดี๋ยวเพิ่งใส่แบต อะไรอะ ท่อ ฮะโซบะ เฮีย เอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาแล้วไง เอาแล้วไงฮะ เฮ้ย ฟื้นมาหาเฮียอะไรล่ะ อันนี้คีย์การ์ดเวลอะไรเวล4เยี่ยม <laughs> ไอ้เฮียซอมบี้ฟื้น <laughs> ซอมบี้ฟื้นแล้ว มันคืออะไรมันคือซอมบี้ใช่ไหม ที่ โอ้ยโอ้โห บ่นเฮียอะไรเขาไม่ได้ให้มาบ่น มึงเป็น SCP ก็อยู่ส่วน SCP ไปเฮีย ยกเว้นไอตัวอื่นนะ ไปละ เลเวล4มาแล้วดีใจค่ะ อุ้ยซีรีส์นี้มันจะจบแล้วว่า เฮีย เทค Stop resisting. Yes โง่เทคไอ้เหี้ยโง่สัตว์ อย่าควาย แม่งการผสมมันจะเป็นอะไร เฮ้ย อย่านะเพก ไปดีกว่า ปิดประตูให้กูเลย คราวนี้เพกมันก็กวนใจแล้วเหมือนเดิม ไม่ควรไป กูเกลียดเพกไก่หาเบลลี่ที่หายเลย ไอ้แลลี่ไม่เคยโผล่ให้เห็นเลยอะไอ้ตัวชายแก่อะ ทำไมไม่โผล่ให้กูเห็นบ้างวะ โผล่มาแค่ครั้งเดียวเฮ้ยนี่ไงเหี้ยไม่น่าทักเลย <laughs> กูไม่น่าทักเลยแม่งโผล่มาจริงๆแล้ว โหสี่ทาง เฮียไปทักมันเลือด อะไร โอ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ย โอ้ทหารช่วยผมด้วย เฮียแล้วไง ยิงมันดิทหาร ทหารไม่ยิงว่ะ มันต้องมีอะไรแปลกๆนะทหารไม่ยิงอ่ะทหารกูวิ่งแล้ว อ้าว Don't look at me อย่ามองมาที่ฉันกูจะมองเสือเฮียเลย เขาบอกว่าอย่ามองเราก็จะไม่มอง ปิดประตูให้กูพร้อม ร้องน้ำเฮียอะไรแฟนทิ้งเหรอไอ้สัส เจเนเรเตอร์ โอ้ย ร้องหายโอ้ เอาละ ปืน ปั๊ม ฟรี ไปดีกว่า ไอ้บ้าเอ้ยเสียวสลัง เสียวๆนะเนี่ยเราผ่านใน049แล้วได้คีย์การ์ดเวล4มาแล้วเฮ้ยมันใกล้จะจบซีรีส์แล้วอะจบที่ไหนแล้ว เพิ่ง5 ตอน 5 ตอนปะจำไม่ได้แล้ว โอ้แค่นี้กูยังจำไม่ได้เลยฮะ ทางเยอะมากเลยนี่3แยกSCP นี่ไง008กูต้องไปปิดใช่ไหม ผมคิดว่าเพจน่าจะไม่ตามมาแล้วมั้ง ถอดเลย ทำไมเนี่ย เปิดได้ไหมเวล4ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมได้ยินเสียงเพลงนะ ไม่มี โอ้ย เหี้ย ใส่เหี้ยนี้ไว้ก่อนดีกว่า เอาทำไมพี่ไม่หยิบล่ะ พูดตายแล้วกู ออกไม่ได้อีกโอเค พี่ก็หยิบชุดสิพี่ เอาล่ะผมขอ restart เกมก่อนแป๊บนึงนะ skip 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 ข้ามข้ามข้ามเก็บเก็บเก็บ กามกามกามเก็บเก็บเก็บเนี่ย939ที่ผมได้ไปทำปก <laughs> ใส่ได้ยังชุด ไม่ได้ ทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ ผมใส่อะไรอยู่ใส่แว่นเหรอ ไอ้เหี้ยเพก พ่อแม่ไม่รักเหรอ เราจะลองแบบ เยี่ยมเลยว้ายบิลลี่ ผมคงไม่โดนเชื้อนะ กูพ่อแม่ อะไร maintenance room ห้องอะไรวะ ไปได้ไหม no เช็คคีย์การ์ดที่สูงกว่านี้ เป็นอะไรวะ อ้า ทำไมมึงไม่อยู่ตรงนั้น ไอ้เพกมึงจะไปเปิดให้มันทำไม เปิดประตู เปิดออกดู โอ้เพก กูเกลียดมึง ไอ้เหี้ยเพก เออไปใช่ตรงนี้ วนไปไปโอ้ไอ้ชายกาย โอ้ไอ้พวกมารคอหอย ไอ้บิลลี่ไม่อยู่ใช่ไหม มันอยู่ โอ้เหี้ย ทางตัน มาคอ พวกมึงหลายตัวกันจังวะให้กูเอาทีละตัวดิ โอ้ย กูไม่ไหวกับพวกมึงจริงๆอะนะ ด็อกเตอร์ใช่ไหมได้คอนโซล เหี้ย เอากูจังเลยสัสเฟกมึงไม่ปล่อยกูเลย ได้กูลอย
Mobile Task Force
เดี๋ยวขอโทษ
has entered the facility.
ขอโทษ
All remaining survivors are advised to stay in the evacuation shelter or any other safe area until the unit has secured the facility.
โอ้ ยไอ้เหี้ยเพก เอ้ย กูเกลียด
We'll start escorting personnel out when the escaped SCPs have been recontained.
ประกาศอะไรวะ มันคงยังไม่มาเอ้ยไปเลยลืม มันอยู่ตรงนี้เหรอ ไม่ลืม เอ้า โอเคติดตามไม่เป็นไร เค้กมัน ปล่อยฉันไปเธอไปตามยถากรรม ขอโทษที่ทำอย่างนี้ขอโทษแบบจริงๆ แบบจริงใจมากๆ <laughs> ผมไปไม่ไกลหรอก ไปไม่ไกลไปไม่ไกล ลอยให้มันหลุดพ้นจากไอ้049ก่อน โอเค ห้องอะไรห้องนี้ โอเคอยู่ที่นี่ก่อนแล้วกัน ไม่เป็นไรหรอก ห้องคุ้นๆ แปลกๆ อ้าวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยล่องหน จำได้ ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า ไหนลงไปดูสิทำไมทางมันน่ากลัวจังเลย SCP-173 0490 ครับ ได้ยินเสียงแว่วๆมัน หนีไม่พ้นจริงๆเนาะ เสียงอะไรวะ อ้าวเหี้ยแก๊ส โอ้ เช็ดดอไอ้เข้เหรอ ไอ้เหี้ยหนักกว่าเข้ที่แดงที่กูเจอใต้ดินอีก เอาแล้วไง ไม่ปล่อยกูจริงๆนะเฮ้ย เหี้ย โอเค เรามองทางไม่เห็นนะทุกคนอันนี้ผมไปตาม ทาง เฮ้ยเหี้ยมาจากไหนเนี่ยอ๋อมันเปิดประตูเป็นแน่เลย เสียงอะไรวะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงอะไรก็เซฟ เอาละทำไมห้องคุ้นๆวะ โอเคพอได้ละ กูไม่ได้รู้รูปภาพมึงเลยว่ะขอโทษที อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยตัวดำๆอีกแล้ว ไอ้แรลลี่แน่เลย106ป่ะ จำหลายหมายเลขมันไม่ค่อยได้ คลิปหายตั้งแต่ part ที่แล้วเลยตรงนี้ อยากได้คีย์การ์ดตัวถัดไปแล้วเว้ย มีห้องไหนอีกไหมเนาะเหี้ยเหี้ยละเหี้ยเหี้ยจริงๆนะทางนี้ <laughs> ที่เราเจอมารคอหอยนี่หว่าตรงนี้จำได้ ตรงนี้ใช่ไหมเลยตรงนี้เลยเหี้ยที่เราเจอ ไอ้สัตว์ ดูมันทำ แล้วเราก็ปล่อยมันออกมาแล้วเย้ ไอ้สัตว์เอ้ยกูปล่อยมันออกมาแล้วเอาละเหี้ยอะไรให้กูดูอีกมึงนี่หลายอย่างกูมึงให้กูไปแล้วเนี่ย โอ้เหี้ยแล้วมึงจะฆ่า เลิกปลอบใจตัวเองเป็นหมอทีสักทีเถอะ เหมือนกับที่เขาไม่รักมึง มึงนี่หลายอย่างจริงๆนะเพกไม่ใช่เพกดิไอ้เหี้ยหมีเนี่ยโอ้ยเหี้ยภาพปัญญาอ่อน โอ้ยโอ้ยสัตว์คอม ปึ๊บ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  ตอนนี้อาจจะไม่มีอะไรมากเลยทุกคนแค่มี SCP ใหม่นิดหน่อย ห้องนี้ ที่เรามาจะขังไอ้เพกแต่ไม่สำเร็จใช่ไหม นี่ไงคาเบล ที่เราทิ้งเอาไว้035ตัวอะไรวะ ไม่รู้ช่างมัน น่าจะทางตันทั้งคู่นะถ้าจำไม่ผิด อันนั้นเป็นโลงศพที่เราเจอไอ้ตัวหาอะไรก็ไม่รู้อะ แลลี่อ้าบิลลี่ เฮ้ย โอ้โหแล้วก็กูต้องมองหน้าอีกกูก็ต้องมองพื้นแล้วกูต้องอย่างนู้นอย่างนี้ สามตัว สามตัวนรก สามตัวนรกเลยเฮีย โอ้ยกูขอให้พวกมันโดนจับขังเข้าคุกให้หมดเลย ไอ้ที่ผมเผลอไอ้ลอยเข้าไปในห้องอันนั้นเหมือนผมได้ยินคำว่านายเทล หรือว่าถ้าเกิดเรา เขาเรียกอะไรนะ เข้าไปได้เข้านะโซนนั้นได้เราอาจจะได้เจอนายเทลฟ็อกก็ได้ อะไร เจอมันจนเบื่อแล้วว่ะเพก มันไม่เคย โหยเหี้ยเราก็ทำก๊อต โบ โนคลิป เป็นการกระทำที่ไม่น่าทำนะ ไม่ควรทำตามนะครับ เหี้ย ตัวนั้นอีกละ โป้ม ไม่โดนไอ้เลือดอีกละ ไอ้ โอ้โหสัตว์ชายไก่ ข้างสิเหี้ย โอ้ไม่นะไหน ไอ้สัส เหี้ยจริงเลยมึง เจอกัน กูไปละ สำรวจห้องให้ได้นานที่สุด เรียกอย่างนี้เลย วิ่งเราจะสำรวจห้องให้ได้นานที่สุดโอเคไม่นานละแม่งทางตัน คำนับแดกข้าวซะ โอ้ยจบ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 เย็บจบเย็บกาวกาวกาว